สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องราตรีอิสานยูเคเด้อจ้า พาเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ด เห็ดหน้านวลพี่น้อง เฒ่าถิ่มเบิดล่ะ พุ้นน่ะเป็นแถว ยาว เกิดง่าย เฒ่าเร็วพี่น้อง บ่เก็บจ้า เฒ่าแล้ว ย่างต่อเนาะจ้ะเนาะ พ้อเห็ดหน้านวลอีกหนึ่งขบวนจ้าพี่น้อง เป็นแถวยาวโคตรนดเลยจ้ะ แล้วพาย่างเบิ่ง โดนน้ำฝน โดนน้ำฝนเฒ่า ดอกอ่อนก็มี แต่ว่าคือสิบ่เก็บดอกจ้า เพราะว่าคนพากันมาย่างหมาหลายหลาย นั่งซึบลึบอยู่ ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ดอกกำลังพอกินละจ้า อ่อนๆ ทั้งอ่อนทั้งแก่ผสมกัน เป็นแถวยาวพี่น้อง งามคักเนาะ ยาวไปฮอดพุ้นจ้ะ เก็บใส่ถุงก็ได้ถุงใหญ่อยู่ กล้องเคลียร์บ่ กำลังพอกินละจ้า เป็นแถว ยาวอากลาก ให้เบิ่งอีกมุมหนึ่ง <laughs> โอ้ย สะออนเลยพี่น้องเนาะ ไปย่างต่อพี่น้อง เก็บบ่ได้ดอก คนหลาย นี่กลุ่มหนึ่งจ้าพี่น้อง อ่อนๆ เลย กำลังเป็นตาแซ่บ งามคักจ้ะ หม่องนี้มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง มีแต่อ่อนๆ แต่ว่ามันเก็บบ่ได้เพราะว่าคนพากันมาย่างหมายืนเต็มอยู่ ให้เบิ่งว่ามีแต่ดอกเป็นตาแซ่บ ป่านี่หลายหลายเด้อจ้า ถ้ามันเก็บได้หลายคักเด้อมื้อนี้แหม สะออนเด้ เห็นบ่จ้ะ งามเนาะ อ่อนๆเนาะ นี่อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไปต้มแช่แข็งไว้ได้หลายถุงแล้ว แล้วสิตำแจ่วบักพริกดิบกินกับ แซ่บๆ